สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทางบ้านและ FC เจ๊ดำพารวยเนาะค่ะ มื้อนี้เจ๊ดำสิเว้าเรื่องเซียน พี่ใหญ่เซียนระยองเนาะค่ะเพิ่นโทรเข้ามาบอกแนวทางเจ๊ดำเนาะค่ะ สดสดร้อนร้อนๆค่ะ เพิ่นไงเจ๊ดำเว้าเอาเด้อเข้ามาแล้ว19งวด ยังบ่ทันได้หลุดนะคะสำหรับพี่ใหญ่เซียนระยองค่ะเพิ่นโทรเข้ามาเพิ่นว่าถ้าเอ่ยชื่อเพิ่นปุ๊บเขาเจ้ารู้จักทันทีเลยเนาะค่ะเพิ่นให้ทางช่องมากะขอขอบบุญขอบคุณทางพี่ใหญ่เซียนระยองเนาะค่ะเพิ่นให้แนวทาง มาให้เจ๊ดำเนาะค่ะ เป็นสะพานบุญให้เจ๊ดำได้เว้าสู่พี่สู่น้องฟังเนาะค่ะกะผู้ใดมักกะตามขัดกะผ่านเนาะค่ะ ตัวเลขกะมีเข้ามีหลุดมีออก แต่ของเพิ่นฟันธง100%ค่ะ ตัวนี้มาแน่นอนค่ะ <coughs> ผู้ใดมักกะจัดขัดกะผ่านเนาะค่ะ เจ๊ดำกะเสนอเป็นแนวทางเนาะค่ะ ทางช่องกะนำเสนอเป็นแนวทางกะใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเอาเด้อพี่น้องค่ะ เจ๊ดำกะเอามาบอกพ่อบอกแม่บอกพี่บอกน้อง เพื่อผู้ใดมีโชคมีลาภเนาะค่ะค่ะเพิ่นกะให้มาเป็นช่องทางสำหรับแนวทางของเพิ่นนี่เป็นเลขสูตรเด้อค่ะ เพิ่นว่าเป็นเลขสูตร เพิ่นให้เอิ้นพี่ใหญ่เซียนระยองค่ะ เป็นเลขสูตรของเพิ่นเจ๊ดำสอบถามเพิ่นว่าเพิ่นเป็นเลขสูตร สูตรนี้ทำมาแล้ว19งวดยังไม่หลุดค่ะ มีเลขพิเศษในพร้อมพี่น้อง เน้นเป็นพิเศษมันว่า เน้นเป็นพิเศษเนาะค่ะ หางเดียวโคโล เน้นให้ เดี๋ยวเราสิมาเบิ่งตัวเลขกันว่าเป็นแนวทางเพิ่นสิมาแบบใดเนาะค่ะสำหรับเซียนระยอง เพิ่นว่าบ่เชื่อกะบ่ต้องซื้อเนาะค่ะ <laughs> บ่เชื่อกะบ่ต้องซื้อเพิ่นบอกเจ๊ดำค่ะเพราะของเพิ่นฟันธงเลย เป็นบนล่างนะคะ ค่ะ เป็นบนล่าง เลขสามตัวมีอยู่ห้าหางพี่น้อง เลขสองตัว มีอยู่ห้าหางหกหางค่ะ แต่เพิ่นสิเน้นๆให้เลย เพิ่นสิเน้นให้เลยเด้อค่ะกะพ่อแม่พี่น้องกะมักกะจัดขัดกะผ่านค่ะ เพิ่นเน้นให้มาแล้วก็ เพิ่นสิเน้นตัวนี้เนี่ยเป็นพิเศษเลยค่ะ เพิ่นบอกให้วงเล็บไว้เด้อ เน้นตัวนี้เป็นพิเศษค่ะ เอาพี่น้องมาลุ้นกันค่ะว่าเพิ่นเน้นพิเศษน่ะเป็นเน้นเป็นตัวใดแน่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ สำหรับแนวทาง พี่ใหญ่เซียนระยอง ว่าแต่บอกชื่อเขาเจ้าฮู้จักเบิดค่ะ มื้อนี้เจ๊ดำก็มาขายทุเรียนค่ะ ก็ได้มาเว้าบอกพี่บอกน้องค่ะ สำหรับแนวทางของเพิ่น วิ่งบน 9 กับ 7 ค่ะ วิ่งบน 9 กับ 7 สำหรับสายวิ่งพี่น้อง คนงบหน่อยก็อย่าพลาดเด้อค่ะ เพิ่นวงไว้ให้บ่กี่หางนะคะ สำหรับเน้นๆค่ะ วงไว้ให้ไม่กี่หาง ก็ขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นโทรมาให้ทางช่องค่ะ ลองเบิ่งพี่น้อง ตัวเลขมีเข้ามีออก บ่ลองเฮาก็บ่รู้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ สำหรับแนวทางของเพิ่น เลขสามตัว มี 297 497 897 697 ก็ 097 พี่น้องเอ้ย ถืกใจผู้ใดบ่ค่ะ ส่วนเลขสองตัว 97 79 16 56 96 06 พี่น้องค่ะ แล้วก็เลขพิเศษเพิ่นเน้นให้พิเศษพิเศษค่ะ เพิ่นว่าเน้นๆเลยเด้อเจ๊ดำ 19 งวดบ่ทันได้หลุดจักเทื่อเพิ่นว่า ค่ะ ฟังไว้พี่น้อง เพิ่นก็เน้นให้คักเน้นให้แน่เนาะค่ะ เน้นสำหรับพิเศษ เลขพิเศษ 19 งวดเพิ่นบอก เฮาก็ได้เอามาแบ่งปันเนาะค่ะ เจ๊ดำก็ได้มาแบ่งปัน ผู้ใดมักก็ตามเนาะค่ะ ขัดก็ผ่านพี่น้อง เพิ่นก็บ่เคยโทรมาหาเจ๊ดำจักเทื่อ เพิ่งมีงวดนี้เนาะค่ะ ทางช่องได้เอาลงเป็นช่องแรกเนาะค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเลขกันพี่น้อง เพิ่นวงไว้ให้ตัวใดแน่เด้อ เนี่ยค่ะ เพิ่นวงไว้ให้ วิ่งบน 9 กับ 7 เพิ่นเน้นให้คือ 497 097 697 พี่น้อง แล้วก็สิเป็น 97 เนาะค่ะ เพิ่นว่าเลขพิเศษเน้นๆเลยเด้อเจ๊ดำ 97 ค่ะ 19 งวดแล้วเด้อค่ะ บ่ทันได้หลุดจักเทื่อพี่น้อง ตาอ่อนซ้อนเพิ่นให้ค่ะ เจ๊ดำก็เอามาเป็นแนวทาง ให้พ่อให้แม่ให้พี่ให้น้องฟังนำกันเนาะค่ะ ว่าเพิ่นสิมาตัวใดเนาะค่ะ เพิ่นก็โทรมาบอกทางช่อง ก็ขอบคุณขอบคุณเพิ่นนะคะ สำหรับพี่ใหญ่เซียนระยองค่ะ ที่ไปที่มาก็เจ๊ดำบ่รู้เนาะค่ะ เพิ่นก็มาเว้าสู่ฟัง ก็ลองเบิ่งก็บ่เสียหายพี่น้อง ผู้ใดมักก็จัด ขัดก็ผ่านนะคะ สำหรับแนวทางพี่ใหญ่เซียนระยองค่ะ เลขพิเศษของเพิ่น 97 เด้อพี่น้องค่ะ ถ้าพี่ใหญ่เซียนระยองเข้า เจ๊ดำก็สิตามให้อีกนะคะ บ่พลาดแน่นอนพี่น้องเอ้ย ผู้ใดมักตัวใด สำหรับคนงบหน่อยเพิ่นเน้นให้ 97 เด้อ 97 นะคะ เพิ่นเน้นๆ ให้เลยค่ะ พี่บ่าวเขียนตัวแดงจึ่งขึ่งไว้ สำหรับคนงบน้อยก็เลือกเอาพี่น้อง ถืกอกถืกใจผู้ใด ผู้ใดมักตัวใดก็จับเอา นี่ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเอาเด้อค่ะ ผู้ใดมักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์ให้ทางช่องนำแน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องเจ๊ดำพารวยค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางของพี่ใหญ่ เพิ่นเน้นๆ ให้เด้อพี่น้อง เห็นบ่ วงสีแดงๆ คือเพิ่นเน้นให้เด้อค่ะ 697 497 097 นี่เป็นคือเน้นให้ค่ะ สำหรับเลขสองตัว 97 พี่น้อง เน้นๆ ค่ะ คือ 97 นะคะ เป็นบนเป็นล่างค่ะ ตัดเอา ผู้ใดเลือกเอาจับเอาค่ะ เป็นสูตร เป็นเลขสูตรคำนวณของพี่ใหญ่เมืองระยอง 19 งวดบ่ทันหลุดพี่น้อง ฟันธงตัวนี้มาแน่เพิ่นว่า เจ๊ดำผมฟันธงเลย 97 มาแน่นอนค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางของการเสี่ยงโชคจับลอตเตอรี่ไว้พี่น้องค่ะ ผู้ใดมักกะจัด ขัดกะผ่านเด้อค่ะ ทางช่องกะเสนอเป็นแนวทางเท่านั้น เพิ่นกะให้แนวทางทางช่องมาค่ะ เจ๊ดำก็เอาลงให้พ่อให้แม่ให้พี่ให้น้องเบิ่งคือเก่าล่ะค่ะ สำหรับแนวทางพี่ใหญ่เมืองระยอง สำหรับคลิปนี้ผู้ใดมักก็กดไลค์กดแชร์ให้นำแน่เด้อ เจ๊ดำก็สิจบคลิปไปเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ